ครับ
ได้ครับ
ครับผม ครับ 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 อันนี้นี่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 
ครับ
โอเคครับ
อ่ะพี่ฟอร์ดพี่พีทพูดถึงรางวัลวันนี้หน่อยรางวัลอะไร
สวัสดีครับมาผมก่อนคนแรกครับรางวัลที่ผมได้เป็นรางวัล Weibo Thailand Breakthrough New Force Artist ครับ ผมพยายามจะแปลไทยแล้วแต่ผมกลัวแปลผิดก็เลย
อ่า
อ่านเป็นชื่อนี้แล้วกันก็เป็นรางวัลที่ภูมิใจมากครับ เป็นที่จริง Weibo เป็นแอปพลิเคชันที่ อันดับต้นๆที่เราใช้ตั้งแต่แรกเลยเนาะในการสื่อสารกับแฟนคลับชาวจีน หรือว่าลงอะไรก็ตามที่อยากให้แฟนๆชาวจีนได้เห็น ครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้รางวัลจากทางเวยป๋อรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ครับผมแล้วก็ของผมนะครับนี่ Weibo Thailand Best Promising Artist นะครับก็ สุดดีใจมากทุกคนอย่าง ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็
อือหือ
ดีใจอะพูดไม่ออก
<laughs>
<laughs> ดีใจครับขอบอยากอยากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนพี่ๆสื่อทุกคนครับเพราะว่าอย่างที่บอกเสมอว่าถ้าเกิดแบบไม่มีพี่ๆทุกคนก็พวกเราทั้งสองคนก็อาจจะไม่ได้รับรางวัลนี้ด้วยก็ได้ครับแล้วก็
ครับ ครับผม
ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทาง Weibo Gala ด้วยครับเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนนะครับก็อย่างที่บอกมีแฟนคลับจีนเยอะครับเวยป๋อก็เหมือนแบบเป็นสื่อกลางเนาะเป็นสะพานที่ทำให้ทั้งผมแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนเนี่ยได้สื่อสารแล้วก็เข้าถึงกันได้มากที่สุดครับ
สื่อกลาง ครับผม
แล้วปกติทั้งคู่เราแบบอัปเดตอะไรในเว็บปอบ่อย
โหจริงๆแทบทุกอย่างเลยครับมาทุกอย่างที่อัปเดตฝั่งไทยก็จะมาเอ้ยฝั่งนู้นด้วยเพราะบางอย่างแบบพี่ๆก็ข้ามมาดูฝั่งนี้ไม่ได้เนาะแล้วก็พยายามจะอัปเดตให้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือบางอย่างก็พยายามจะแปลให้ด้วยเพราะว่าบางอย่างก็แบบเอออยากให้พี่เข้าใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับหรือบางทีแบบว่าพวกผมทั้งสองคนก็มีบินไปทำงานที่จีนบ่อยครับบางทีก็แฟนคลับก็จะอยากรู้แบบไปกินอะไรไปเช็คอินที่ไหนบ้างไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็จะพยายามอัปเดตเหมือนเป็น
อ่า
feel เหมือนไลฟ์สไตล์ให้กับพี่ๆแฟนคลับดูครับ
ครับอืม
พอเวลาเราไปเจอแฟนคลับที่นู่นอ่ะเป็นยังไงบ้างแฟนคลับจีน
โหเหมือนเหมือนแม่แม่รับกลับบ้าน
ใช่
เหมือนแม่คือคือผมว่าความ ความรู้สึกต่างกันเล็กน้อยหมายถึงว่าเวลาที่อยู่ที่ไทย ทุกคนเหมือน แม่แม่เหมือนมาเที่ยวไทยก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าไม่ใช่บ้านตัวเองเนาะแต่เมื่อไหร่ที่ไปไปเมืองจีนอย่างเงี้ยทุกคนรู้ว่าทุกคนอยากจะให้เราทำอะไรรู้ว่าอยากอยากให้เรากินอะไรอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เจอเลยมีประโยคในการพูดคุยกันหลายเรื่องอย่างเช่นมาเนี่ยกินนี่หรือยังมาที่นี่ไปเที่ยวนี่หรือยังหรือมาที่นี่แบบได้ทำอะไรหรือยังอะไรเงี้ยมันเหมือนแม่แม่ชวนลูกไปเที่ยวที่บ้านมันอบอุ่นครับ
ใช่ครับรวมถึงก็ยังได้เจอพี่ๆแฟนคลับหน้าใหม่ๆด้วยครับเพราะว่า เหมือนบางคนก็ไม่มีโอกาสได้บินมาหาเราที่ไทยครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราทั้งสองคนได้บินไปหาเขาแทนเพราะงั้นทุกๆครั้งที่ได้ได้บินไปหาแต่ละเมืองครับก็จะดีใจมากที่แบบพี่ๆแฟนคลับดีใจที่ได้เจอพวกเราทั้งสองคนครับ
ใช่
เอาแล้วเวลาที่แฟนคลับเขาบินมาหาเราที่ไทยอ่ะเรามีแนะนำเขาบ้างไหม
โอ้ย
โอ้ยเยอะ
ผมว่าเป็น list เลยตอนนี้
เป็น list เลยครับ อย่างผมชอบชอบทานอาหารก็จะแนะนำร้านอาหารที่แบบเป็น
ใช่
feel local ของไทย
ใช่
แบบว่าทั้งในกรุงเทพด้วยต่างจังหวัดด้วยก็แนะนำพี่ๆเขาไปครับ
ใช่
บางที่มีแต่ชื่อไทย พี่ๆแฟนคลับก็จะถามว่า อ่านยังไงนะคะ <laughs> ก็จะอัดเป็นคลิปวิดีโอไปครับ
อ่านไม่ออก
แล้วเขาก็ไปตามกินกันได้นะครับ
ใช่
คนก็บอกอร่อยอร่อยมากๆครับ
อย่างเช่นปลาทูซาเตียเป็นต้นก็งงว่าปลาทูซาเตียคืออะไร
อ่า ใช่ครับ อย่างผมแบบต้มยำปลาทูพี่ๆก็ฮะแล้วฉันจะไปซื้อจากร้านไหน สุดท้ายเขาก็ฟังไปแล้วก็ไปหาจนได้ครับ
อ่ะมาถึงเพลงพี่ฟอร์ดบ้างยังเป็นปล่อยละ
ครับผม
เป็นไงตอนนี้กระแสแบบ
ดีใจครับรู้สึกว่าตอนนี้ก็หลาย stage แล้วที่ได้พา Only You เป็นเธอนั้นไปโชว์ครับรู้สึกว่าแต่ละ stage ก็อยากให้มันมีความแตกต่างไปทุกๆ stage แล้วก็อยากให้ทุกคนสัมผัสประสบการณ์ใหม่ทุกครั้งอย่างเงี้ยอย่างเช่นงานวันนี้ก็ตั้งใจดีไซน์โชว์ใหม่ดีไซน์อะไรใหม่ให้กับงานวันนี้ให้มันพิเศษสำหรับงาน Weibo Gala ครับ
มันเปิดให้กำลังใจ
ใช่อยู่หน้าเวทีเลย
เขาอยู่ด้วยตลอดเวลา
เป็นคนเตรียมชุดเตรียมทุกอย่างให้แบบพร้อมมากๆเลยครับ มันก็ดีใจที่เหมือนผมมาเห็นเขาแต่งเพลงมาตั้งแต่ช่วงปีสองปีที่แล้วครับเขาแต่งเองตั้งแต่เนื้อร้องทำนองอะไรก็รู้สึกว่าแบบโอ้อยากเห็นสักวันที่ที่เพลงของเขาได้ปล่อยแล้วมันก็มาถึงวันนี้จริงๆดีใจครับที่เขาแต่งเพลงมาแบบมันมาจากใจของเขาจริงๆอืม
ไม่แต่ถ้าเขาแต่งมาจากใจของเขามันต้องมีเราอยู่ในนั้น
อุ้ย
อุ้ย
ก็เป็นเธอน่าจะเป็นเป็นพีทเท่านั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ Only you <laughs> ใช่อยู่หน้าเวทีเลย
เขาอยู่ด้วยตลอดเวลา
เป็นคนเตรียมชุดเตรียมทุกอย่างให้แบบพร้อมมากๆเลยครับ มันก็ดีใจที่เหมือนผมมาเห็นเขาแต่งเพลงมาตั้งแต่ช่วงปีสองปีที่แล้วครับเขาแต่งเองตั้งแต่เนื้อร้องทำนองอะไรก็รู้สึกว่าแบบโอ้อยากเห็นสักวันที่ที่เพลงของเขาได้ปล่อยแล้วมันก็มาถึงวันนี้จริงๆดีใจครับที่เขาแต่งเพลงมาแบบมันมาจากใจของเขาจริงๆอืม
ไม่แต่ถ้าเขาแต่งมาจากใจของเขามันต้องมีเราอยู่ในนั้น
อุ้ย
อุ้ย
ก็เป็นเธอน่าจะเป็นเป็นพีทเท่านั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ Only you <laughs>
ฮอปว่า
ฮอป
เป็นพีทเท่านั้น
เป็นพีทเท่านั้น
ประมาณนั้น
ดีใจนะเมื่อกี้ตอนร้องเพลงบน backdrop จอก็ยังมีรูปผมด้วย
อ่า
เหมือนอยู่กับน้องทุกที่ครับ
ครับ
ไม่แล้วตอนที่เขาแต่งแบบพี่พีทเคยฟังตั้งแต่ขั้นตอนการแต่ง
เคยฟังดับแรกดับแบบดับที่ยังไม่เสร็จเลยแบบ
ใช่ครับ
แบบยังโล้น
ยังล้นๆ draft แรกเคยเห็นตอนเขาแบบว่านั่งเขียนเนื้อเนื้อเพลงครับ หลังจากนั้นก็คือหายไปนานมากๆจนมาปล่อยเลยครับ
แล้วเรามีแนะนำไหมว่าแบบเฮ้ยฟอร์ดลองแบบแบบนี้ไหมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยปะ
คือด้วยความที่แบบฟอร์ดเขาเป็นคนมีมีไอเดียในหัวอยู่แล้ว บางทีเขาก็จะแบบว่าเขาจะเหมือนนี่เหมือนชื่อรางวัลเลย Breakthrough for New New Force นะครับเขาก็จะเหมือนผ่าทุกวิกฤตผ่าแบบทุกขอบเขตไปได้ทำให้แบบเขาสามารถทำอะไรออกมาได้ตัวเองก็ผมเลยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบอยากรู้ว่า ถ้าเกิดมันมาจากไอเดียเขาจริงๆอ่ะจะออกเป็นไง แล้วก็ก็จะชมเขาแบบเออเขาร้องเก่งขึ้นเยอะมากนับตั้งแต่วันแรกที่แบบอยู่ด้วยกันมาครับ
แล้วเพลงที่สองจะปล่อยหรือยัง
โอ้เลยเหรอครับ <laughs> อ๋อคิดว่าอย่างนั้นก็ปีหน้าครับขอเวลาไม่รู้ว่าจะแต่งเองหรือว่าหรือว่าจะมีพี่ๆช่วยแต่งอะไรแต่ว่าอย่างน้อยคิดว่าปีหน้านอนคิดว่าหลังจากช่วงซีรีส์เรื่องที่สามของเลย
อ่ะจะมีซีรีส์เรื่องต่อไป
ใช่
ใช่ครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วนะครับครั้งแรกเริ่มกันแล้วก็ได้อ่านบทคร่าวๆไปแล้ว
ใช่
ก็คิดว่าหลังจากนี้ตารางทั้งสองคนน่าจะแน่นขึ้นครับเพราะว่าเตรียมเตรียมเปิดกล้องด้วยแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูก็น่าจะช่วงปีหน้าครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
แต่อันนี้ประกาศเรื่องออกมาหรือยัง
ยังครับเดี๋ยวเหมือนจะมีงาน line up ประกาศอยู่แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าเร็วๆนี้ครับแล้วก็แต่เราก็มุ่งหน้าแบบก่อน line up เราก็มุ่งหน้าถ่ายไปก่อนเวิร์กช็อปไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอประกาศทีเดียวครับทุกคน โห
จะแซ่บจะยังไงจะหวาน
มันมันเข้มข้นอ่ะ
เข้มข้นมากเรียกว่าพลิกแบบพลิกบทบาทจากสองเรื่องที่ผ่านมาของพวกเราทั้งสองคนเลยครับใครที่แบบว่าอยากเห็นความแบบความเท่อยากเห็นความเข้มข้นของเนื้อเรื่องผมบอกว่าเรื่องที่สามเนี่ยทุกคนตั้งตารอได้เลยครับ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เป็นแนวบอดี้การ์ดปะ
บริการบริการเหรอครับ
บริการ เรียกว่ามีมีความใส่สูตร
เราเราติดเราติดหัว
อ่าบริการ
เป็นเป็นแนวบอกได้เป็นแนวนักธุรกิจเป็นการเชื่อเฉือนกันในในมุมของธุรกิจครับใช่
ใช่ครับ
สนุกสนุกดีครับ โตขึ้น
ใช่โตขึ้นทั้งคู่ครับส่วนผมอายุถ้าเกิดเทียบกับตัวละครก็น่าจะเท่าๆกันครับ
เท่าเท่ากันใช่
<laughs> เท่าๆกัน
ก็คือยี่สิบสอง
ใช่
ใช่ครับยี่สิบสองครึ่งครับ
ประมาณนั้นมีความดิบเถื่อนขึ้น
ใช่ครับ
อืมเปิดมาค่อนข้างดิบผมว่าใช้คำนี้ไม่ไม่ค่อยเกินจริงเท่าไหร่แอบใช้ได้ครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพี่พีจะมีเพลง
เนาะ
กับ
ล่าคือผมว่าล่าสุดเห็นว่าแบบว่าเขาตามหาศิลปินมา cover เพลงด้วย ผมก็เลยคิดว่าเอ้า เรายังไม่ใช่ศิลปินเราเป็นแค่นักแสดงด้วยถ้างั้นมันต้องมีเพลงและหลังจากนั้นก็เลยคิดในหัวว่าหรือว่าเราจะต้องแต่งเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งเพื่อจะได้เป็นศิลปิน ให้น้องได้มาเชิญเราไป cover
อืม
ก็คิดว่าเดี๋ยวรอดูปีหน้าครับเผื่อจะแบบมีซิงเกิลใหม่กับเขา
อ่
ซึ่ง
บ้างครับ
า
ก็จะเป็นสิ้นปีหน้าถึงจะได้
<laughs> ตามความช้าของศิลปิน <laughs> สัญญาผมสัญญาครับว่าจะออกมาให้เร็วที่สุดครับ
สัญญาครับว่าปีหน้าจะออก
ทุกคนรอ สัญญาครับปีหน้าจะออกอย่างน้อยปีหน้าก็มีประมาณสามร้อยหกสิบห้าวันครับ <laughs> เดี๋ยววัน
<laughs> เอาเดี๋ยวออกสามสิบธันวา เจอกัน เขาดาว ไม่ไม่ผมรอได้เสมอครับ
ใช่รออืม only you อืม
พร้อม support
<laughs>
เขาไม่ต้องรอเขาอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
อ่า
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยครั บ
บริการบริการครับ
<laughs> บริการ
อ่ะครับผมอ่ะ ครับ อ่ะเดี๋ยวผมไล่จากฝั่งนี้นะฝั่งนี้
โอเคครับ
ครับ
เอาครับ
ครับ ครับ ครับ